สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ ท่านรู้หรือไม่ว่าอาณาจักรสวรรค์อยู่ที่ริมฝีปากของท่านแล้ว ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 17 เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระเยซูทรงเริ่มต้นประกาศว่า จงกลับใจใหม่ เพราะอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้ว เราได้เรียนรู้แล้วว่าในบริบทของคำเทศนาบนภูเขา พระเยซูกำลังชี้ให้ชาวยิวได้เห็นถึงความเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาทั้งหลายจะรักษาบทบัญญัติ กฎศีลธรรมตามมาตรฐานของพระเจ้าได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่พลาดเลยสักข้อเดียว พระเยซูกำลังประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องแผ่นดินสวรรค์ที่กำลังจะมา ว่าจะเข้าสวรรค์ได้อย่างไรให้กับคนยิว สรุปย่อๆคือ พระเจ้าได้เตรียมทางใหม่ พันธสัญญาใหม่ไว้ให้กับชาวยิวและมนุษย์ทุกคนแล้ว คือคนยิวยังหลงผิดคิดว่าพวกเขาจะสามารถเป็นผู้ชอบธรรม รอดจากความพินาศในนรกได้ เพราะเขารักษาบทบัญญัติตามบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด แต่จริงๆแล้วเป็นพระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงอภัยบาปผ่านทางการถวายบูชาเลือดสัตว์ แกะปัสกาตามพันธสัญญาเดิมต่างหาก และพระเจ้าก็ได้สัญญาไว้ว่า วันหนึ่งข้างหน้าจะทำพันธสัญญาให้ใหม่ที่ดีกว่าเดิมผ่านทางพระบุตรคือพระเยซูคริสต์พระเมสสิยา ซึ่งตอนนี้พระองค์ก็อยู่ที่นี่แล้ว หันมาเชื่อและวางใจในพระองค์ดีกว่า พระเยซูชี้ให้เห็นถึงแผนการของพระเจ้าในโลกวิญญาณว่า วันปัสกาที่กำลังจะมาถึงใน 1-3 ปีนี้ จะเป็นปัสกาครั้งสุดท้ายของพวกท่าน หลังจากที่ได้ทำตามบรรพบุรุษมาแล้ว 1,500 กว่าปี ตั้งแต่สมัยโมเสส ปัสกาคือการละเว้นบาป ทำปีละหนึ่งครั้ง ที่หัวหน้าครอบครัวจะถวายแกะ หรือแพะเป็นเครื่องบูชา ลบบาปให้กับตัวเองและครอบครัวของตน ถึงเวลาที่พระเจ้าจะทำพันธสัญญาใหม่ ท่านคือชาวยิว เป็นตัวแทนของครอบครัวมวลมนุษย์ ที่จะถวายพระเยซูคริสต์เป็นแกะปัสกา ไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ ซึ่งจะทำแค่ครั้งเดียวเป็นพอ ในปีคริสตศตวรรษที่ 33 พระเจ้าเปลี่ยนจากพระเมตตามาเป็นพระคุณ บทบัญญัติที่เขียนไว้ในหนังสือและในจิตสำนึกเนื่องจากความบาปและความตายจะยังคงอยู่ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นโลกใบนี้ แต่การช่วยให้รอด การลบบาปเปลี่ยนวิธีใหม่ในพันธสัญญาใหม่ คือผ่านทางโลหิตของพระเยซูคริสต์เท่านั้น พระเจ้ายกเลิกทางเก่า คือทางโลหิตของสัตว์ จากนี้ต่อไป การวางใจเชื่อในการสิ้นพระชนม์การไถ่บาปของพระบุตรจึงเป็นทางเดียวเท่านั้นที่ชาวยิวและมวลมนุษย์จะได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาหลังความตาย และสามารถเข้าสู่สวรรค์ได้ เพราะมวลมนุษย์เกิดมาก็อยู่ในบาป อยู่ใต้กฎของความบาปและความตาย เป็นทาสของการกระทำตามบทบัญญัติ กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งไม่สามารถที่จะทำดีได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ คือถ้าทำผิดบาปแค่ข้อเดียว ต้องได้รับโทษของบาปแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นยิวหรือต่างชาติก็ต้องมาวางใจในพระเยซูคริสต์ เข้ามาอยู่ในกฎแห่งพระคุณ กฎวิญญาณแห่งชีวิต เพื่อจะได้รับความรอดจากความพินาศหลังความตายนั่นเอง รอดด้วยความเชื่อในพันธสัญญา ไม่ใช่ด้วยการกระทำตามบทบัญญัติให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งทำไม่ได้อยู่แล้ว แม้แต่อับราฮัม บิดาแห่งความเชื่อ บิดาของชนชาติยิว ก็ยังได้รับความรอดโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยการประพฤติ อย่าหยิ่งทะนงตนเหมือนพวกฟาริสีธรรมาจารย์ที่คิดว่าตัวเองทำได้ดีแล้ว แต่จงถ่อมใจยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป เป็นคนป่วย ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และหันมาวางใจในพระองค์ให้เป็นผู้ช่วยให้รอด พระองค์ชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าท่านจะเคร่งครัดกับกฎบัญญัติ กฎศีลธรรมในศาสนายิวมากเท่าไหร่ก็ตาม ความประพฤติภายนอกนั้นก็ไม่สามารถเยียวยารักษาเชื้อบาปสกปรกที่อยู่ในใจในวิญญาณของท่านได้ ต่อให้ท่านเคร่งครัดในการตัดกิเลสตัณหาที่ชักจูงผลักดันให้ท่านทำบาป ถึงขนาดตัดแขน ตัดขา ควักลูกตาออก ท่านก็จะตายไปพร้อมกับความบาปที่อยู่ในใจในวิญญาณของท่าน ซึ่งเกิดมาเป็นบาป มาตรฐานของพระเจ้าคือ คิดโกรธเคืองคนอื่น ดูถูกคนอื่นว่าไอ้โง่ เท่ากับฆ่าคน คิดกำหนัดในใจ เท่ากับล่วงประเวณี ตัดแขนตัดขาแล้ว ก็ยังฆ่าคนตายได้ แค่คิดเท่านั้น ควักตาออก ก็ยังล่วงประเวณีได้ แค่คิดเท่านั้น เพราะพระเจ้าดูที่ใจที่วิญญาณข้างใน พระเยซูตอกย้ำยืนยันว่า ถ้าท่านยังยึดถือการกระทำตามบทบัญญัติ ท่านจะสอบไม่ผ่าน และต้องตกนรกแน่ ฉะนั้นจงยอมรับเถิดว่าตนเองทำไม่ได้ครบถ้วนบริบูรณ์อย่างแน่นอน แล้วจงกลับใจใหม่ หันมาทางใหม่ ทางแห่งพระคุณดีกว่า คือต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากโทษของความบาป ซึ่งเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้ท่านเข้าสู่สวรรค์ได้ มาตรฐานของพระเจ้าก็คือ ท่านต้องชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเจ้าเท่านั้น จึงจะผ่านประตูเข้าสวรรค์ได้ คือเกิดใหม่เท่านั้น พระเยซูยกตัวอย่างบัญญัติต่างๆ ที่พวกชาวยิวคุ้นเคย เคร่งครัด รักษาอยู่นำมาเปิดเผยความจริงว่า อย่าหน้าซื่อใจคดเลย ทำไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ พระองค์ยกระดับมาตรฐานของความบริสุทธิ์ของพระเจ้าขึ้นมาเปรียบเทียบ เพื่อเขาจะได้ถ่อมใจยอมรับความจริง คือ ยอมรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด พระเจ้าอวยพระพรครับ